เด้อสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มา
ตั้งไว้อยู่
มาอั่นสวนบักพริกเนาะค่ะอยู่
อำเภอนาเชือก
อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามบ้านเฮาจ้ะพี่น้องเพิ่นว่าพืชเศรษฐกิจทางนี้เขาเจ้ากำลังปลูกพริกพืชเศรษฐกิจแห้งเดี๋ยวจังใดไปเบิ่งเจ้าของสวนเพิ่นว่าเป็นจังใดน้ออยู่ทางใดมาเป็นจังใดคือได้มาปลูกบักพริกจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยเด้อพี่น้องแป๊บนึงนะคะ ไปจ้าไปพ่อพี่น้องนำกันไปพ่อเจ้าของสวนจ้ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
แม่แนะนำตัวนะจ้าว่าจังใดยืนก็ได้ค่ะโอ้ย
ค่ะแม่ท้องจันทร์น้ำปลาใสค่ะ บ้านคึ้มบง
จ้ะ
ปลูกบักพริกอัมพวาโก สามพันต้น
อืมสามพันต้น
จ้ะ
เป็นนั่นจังใดแม่คือได้มาปลูกพริกค่ะแม่
โอ้ยหลานแนะนำให้ปลูก
อืม
หลานแนะนำให้ปลูกหลานอยู่บ้านน้องสอน
เพิ่นเคยปลูกจังซี่บ่ค่ะ
แม่นเพิ่นเคยปลูกเพิ่นก็เลยแนะ
เพิ่นว่าจังใดแม่คือได้ปลูกน้ำเพิ่น
เพิ่นว่าอั่นปลูกน้ำแหน่พะนะเป็นอยากหาสมาชิกปลูกน้ำแหน่พะนะ
อืมเป็นเป็นพริกกลุ่มพริกสมาชิกกลุ่มอ๋อ
พริกกุ้ม พริกกุ้ม
เพิ่นเว้าแนวทางจั่งใดแม่คือได้ปลูกนำเพิ่นสิได้จั่งใดค่ะ
เพิ่นก็ว่าสิมารับซื้อ
อืม
รับซื้อส่ง
เพิ่งเพิ่งปลูกบ่ครับคุณแม่
เพิ่งปลูก
ได้จักเดือนแล้วครับต้นสำเร็จ
มันได้จักเดือนแล้วเนาะบัดนี้
เอาคร่าวๆก็ได้ค่ะ
ปลูกประมาณเดือนปลูกปลูกช่วงเดือนใด
มีนะ
มีนา
อันนี้
มีนาเมษาพฤษภาจะเข้าสี่เดือน
เอาสี่เดือน
ประมาณสามสี่เดือน
จากสามเดือนกว่าถ้าถ้าปลายก็สามเดือนบัดนี้
สี่เดือน
แม่ปลูกทั้งหมดนี่เท่าไหร่ค่ะ
เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่
บ่แม่นเนื้อที่ทั้งเบิดนี่ของแม่นี่
ไร่
อันนี้
ในส่วนนี้
อันนี้เครื่อง
กว่าได้บ่ เครื่องไร่
เครื่องไร
เอ่อ
ครึ่งไร่
จักต้นครับเครื่องไร่
เครื่องไร สามพันต้น
สามพันต้น
สามพันต้น เพิ่นให้เบี้ยมาจั่งใดบ่ค่ะ เฮา
เพิ่นให้เบียร์มาเบียร์ละ สิบบาทสิบสองบาท เบียร์ละสิบสองบาท
อืม
อืม
ถาดละร้อย
เบี้ยละสิบสองบาทยกถาดมาเลย
ถาดละร้อยยี่สิบแม่น
อ๋อแล้วในกลุ่มนี่เพิ่นให้หยังแหน่ในการที่เราซื้อแม่ได้หยังแหน่จากเพิ่นได้พริก
ได้พริกก็ไปซื้อพริกซื้อยา
ขาคุ้ม
ซื้อปุ๋ยผักคุ้มเฮาก็ซื้อเองนั่นล่ะ
อืม
อืม
อือเฮา
สอนวิธีการปลูก
แม่น
อ๋อ สอนวิธีการปลูกมีคนบัดนี้ตั้งแต่แม่ปลูกมานี่ได้เก็บไปค่ะ
เก็บหลายเที่ยแล้ว
เก็บหลายเที่ยแล้วต้น ถามว่าเบิ่งเบิ่งในกล่องมันสิ
ตำซ้ำ
ถ่ายถ่ายรวมเนาะค่ะคือจั่งเพิ่นนี่แต่ว่าเพิ่นสมบูรณ์อยู่นะคะ
สมบูรณ์สมบูรณ์
สมบูรณ์หน่วยดกเบิ่งนี่คือจั่งบ่มีนี่แต่ว่ามีแต่หน่วยเด้อนี่พี่น้องเอ้ยดกดก แม่ก็ได้เก็บหลายเทื่อแล้ว
เก็บหลายเที่ยแล้ว
เก็บหลายเที่ยแล้ว สมมุติว่าเราเก็บเก็บขายจั่งใดคะแม่
เก็บ มีสิมี เขาลงเฟซขาย มีออเดอร์
อ๋อ ลูกหลาน
อืม
ลง
ลงขาย
ลูก
ออนไลน์แม่นบ่
โซเชียลออนไลน์
สะใภ้ ลูกสะใภ้ขายออนไลน์อยู่เดี๋ยวนี้
แล้วพริกพริกสายพันธุ์นี้เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดจั่งใดกินครับ
เขาเจ้าส่งแล้วเขาเจ้าสิไปดอง ลงภาคใต้วะ
พริกดอง
อ๋อแบบกลุ่ม
แม่น
ที่ที่สมมุติว่าเริ่มต้นจากกลุ่มแม่นบ่ค่ะแต่ไทบ้านเราก็ตำพริกตำแจ่วได้คือกัน
แม่น ธรรมดาก็ตำพริกตำแจ่วนี่ล่ะ
อืม
ความเผ็ดก็ปกติ
ความเผ็ดก็ปกติ
เออ
ปกติ
มันสิมีหลายสายพันธุ์
อัน
อันนี้สายพันธุ์หยังก่อค่ะแม่
อันนี้ อัมพวาโก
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 แต่
โอ้ยแม่ลงทุนบักหลายเลย
ถ้ามันงามกว่านี้มันสิหน่วยใหญ่กว่านี้ล่ะ
ครับ
อันนี้มันบ่ทันได้นั่น
แต่ถามว่านี่ก็งามแฮงเด้อเบิ่งนี่หม้องนี่ใกล้ๆแม่นี่บ่แม่นว่าต้นน้อยเด้พี่น้อง แต่ว่าถ่ายไกลมันก็เลยเบิ่งซูมเบิ่งดกดกมาก
คุณต้นใหญ่ๆ
ต้นใหญ่ๆงามเป็นก็งามคือเพิ่นเสมอกันอยู่
เอามาทาง
เสมอกันดี
ต้นใหญ่ๆ
แนวทางสมมุติว่าอันที่กลุ่มเพิ่นนี่ เพิ่นสิให้ราคาแม่จั่งใดค่ะ
ตามราคาท้องตลาด
ท้องตลาดกิโลละเท่าใดก็ได้ว่าไป
ว่าไปแต่ว่าเพิ่นประกันให้บ่ต่ำก็สามสิบบาท
อืม โลละจั่งซี้บ่ค่ะ
แม่นวางสิ
อ๋อ
ประกันให้
แม่แม่ เพิ่นบอกแล้วบัดนี้แม่ว่า แต่กี้พื้นที่หม้องนี้เฮ็ดหยังก่อค่ะ เฮ็ดนา
ที่เห็นหน้า
ตะกี้ก่อนเฮ็ดนาต่อมาก็มาปลูก
เออ
อืม
บักฟักทอง
ครับ
เฮ็ดสวนผสมทั่วไป
ส่ง แม่น บัดนี้ก็ปลูกพริกบางหันก็เลี้ยงงัวไปซั่นแหละ
อืม
ร่วมกันแม่คิดว่าสิได้จั่งใดก็เลยก็คิดสิได้กว่าที่เราเคยเฮ็ดมาก็เลยมาลองทนเฮ็ดนำเพิ่น
แม่ว่าแม่เช้าก่อนหน้านี้แม่เฮ็ดเห็ด
ปลูก อ๋อ
บัดนี้ลูกลูกชายเรียนจบแล้ว แม่ก็เลยบ่อยากเฮ็ดเห็ดตื่นดึกลุกเช้า
ค่ะ
อืม
ก็ลองมาเฮ็ดนี่เบิ่งบัดนี้เฮ็ดนี่ตากแดดได้บ่เนี่ย
อืม
<laughs> เฮ็ดนี่ตากแดดตื่นดึกลุกเช้าก่อนหน้านี้เฮ็ดเห็ดขอนขาวเห็ดขอนขาวนางฟ้า
<laughs> อืม จ้ะ
บัดนี้ลูกชายเรียนจบปริญญาแล้ว
อืม
อืม
ลูกชายว่าอย่าเฮ็ดคนก็เฮ็ดก็เฮ็ดคือเก่า
ครับ
เปลี่ยนแนวเฮ็ดก็บ่เฮ็ดคือเขาบอกหั้นล่ะ
เปลี่ยนแนวเฮ็ด ก็บ่เฮ็ดคือเขาบอกก็เปลี่ยนแนวเฮ็ดก็ลองมาปลูกพริกเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดก็เลยวาจั่งซี้
<laughs> จ้ะ อืม ปลูกแล้วเพิ่นก็มาซอยขายคือเก่า
ปลูกแล้วเพิ่นก็มาเพิ่นก็มาซอยขายล่ะปลูกแล้ว
จ้ะ
การดูแลรักษาเนี่ยครับมันยากกว่าพริกธรรมดาบ้านเราบ่
สิจัดว่า
พันธุ์อัมพวาโกน
ยากก็บ่แม่นสิว่าง่ายก็บ่แม่น
อืม
มันก็พอเฮ็ดอยู่เพราะว่าช่วงนั้นมันซบซบแล้งซบแดด
เออ
แม่นแม่น
มันก็เลยเฮ็ดยาก
ครับ
พอมันฝนตกเนี่ยมันกำลังขึ้นเนี่ย
อืม
ช่วงนั้นปลูกน่ะมันซบร้อน
ครับ
บัดนี้มันบ่ซบร้อนบัดนี้มันกำลังขึ้น
อืม ระยะของพริกนี่โดนปานใดแม่สิได้เก็บโดนปานใดคะเนี่ย
เพิ่นบอกว่าแล้วถ้าเฮารักษาเฮารักษาได้ก็เป็นปีปีกว่าสองปีแล้วแต่เฮาสิขึ้นอยู่กับเฮารักษา
แม่น แม่นแม่น
อันนี้ล่ะปลูกเที่ยเดียวว่าเจ็บได้โดน
อืม
ก็เลยอยากปลูก
อ๋อ แม่ก็เลยอยากปลูก
ปลูก เออปลูกฟักทองเนี่ยปลูกเที่ยเดียวก็เก็บขายเที่ยเดียว
ก็เบิดเลย
ก็เบิดเลย
อืม
อันนี้ไปเรื่อยๆได้หน่อยได้หลายก็ไปเรื่อยๆ
ก็ได้ได้ได้เก็บซุมื้อบ่ค่ะ
ได้เก็บซุมือบ่กับคันสีต่อว่าเก็บซุมือบ่ได้เก็บซุมือดอก
จ้ะ
ก็ช่วงนี้บ่อยากเก็บทุกทุกมือเพราะว่าอยากให้บักพริกมันแดงส่งร้านหมูกระทะปลาวานหมูกระทะ
อ๋อ ถ้ามันแดงเป็นหยังคือต้องรอให้มันแดงแม่อยากให้มันแดง
เพราะว่าเขาเขาหันเดี๋ยวนี้บ่ทันให้ส่งโรงงานส่งปลาวานหมูกระทะนี่มันสิมีเขาเอาแดงแน่เขียวแน่น่ะ
ได้ราคา
อืม
บ่แม่นเขาใส่ เฮ็ดน้ำจิ้ม
เออ
หลานหลานสาวหลานชาย
บด บดเฮ็ดน้ำจิ้มแม่นบ่
บ่เฮ็ดน้ำจิ้ม
เออ
เอาก็อยากส่งมันสิส่งได้หลายกว่ากันรึจั่งใดรึเอาแม่เว้าเอาแม่ขอโทษ
หลานสาว อันอันเนี้ยเพราะว่า ตลาดท่านนี่มาเอา
อืม
ก็เลยอยากมีบักพริกแดงแน่เขียวแน่ส่งให้หลานให้หลาน
ค่ะ
เพราะว่าหลานขาย
อืม
อัน
หมูกระทะ
ร้านหมูกระทะ
อ๋ออยากส่งให้ลูกให้หลานนำ
ให้ให้หลานนำ
แม่ก็มีตลาดของแม่คือกัน
แมน
ก็ก็บ่ได้ถึงว่า อันหม้องหม้อง อันกลุ่มบ่ทันได้มาเอาบ่แม่นว่าแม่บ่มีบ่อนขายแม่ก็มีทางไปคือกัน
แมน ก็สิให้หลาน
ได้ก่อนกลุ่มอีก
แมน
ได้ก่อนเวลาที่เขาสิมารับอีก
แมน
อุ่นใจบ่ที่แบบว่ามีมีตลาดหรือว่ามีกลุ่ม
ก็ว่าหลานก็ส่งหลาน แล้วก็ลูกสะใภ้ก็เอาไปขายน้ำเฟซน้ำลายก็ว่า พอได้อยู่ก็เลย ก็เฮ็ดไปกัดว่าพอได้อยู่ก็ดีใจอยู่
อืมก็ดีใจอยู่ที่ได้มาเฮ็ดแม่นบ่ค่ะบ่บ่ผิดหวัง
อืมที่ได้มาเฮ็ดน่ะ
แต่งามแรงอยู่ในในสายตาแล้วงามแรงเบิ่งแต่คนขายโลดเบิ่งแต่คนปลูกเพิ่งเริ่ม
ขนาดเพิ่งเริ่มขนาดเพิ่งกำลังเริ่มงามเลยนี่เออ
กำลังเฮ็ด
จนได้เบิก
จักหน่อยพี่น่ะ
จนได้เบิกคนขายไว้แม่นบ่อย่าเพิ่งขายอย่าเพิ่งโพสต์
แม่นเมื่อนั้นลูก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 บอกว่าอาถ่ายรูปหน่วยกับถ่ายอย่าเฝ้า
<laughs>
<laughs> อย่าเฝ้าแม่บ่ทันได้เก็บเออ
เพราะว่าแม่มีตลาดอยู่อืมแม่ก็มีตลาด
แม่บ่ทันได้เก็บ แม่แม่บ่ทันได้เก็บล้อมันแดงจังซี่ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืมอยากชมความงามก่อนแต่ถามว่าต้น
อ่าอยากให้มันแดง
ต้นเพิ่นก็มีหน่วยซุต้นเนาะ
มีหน่วยทุกต้นแต่ว่าหน่วย
แต่พ่อแต่แม่เรานี่ปลูกหยังขึ้นเป็นหน่วยเบิดพี่น้อง
เออ อืม
ดีแรง
ก็เลยว่าลูก ก็เลยว่าบ่ทันได้ให้อยากได้หน่วยแดงให้หลานได้ได้นำเพราะว่าเขาซื้อโลละแปดสิบบาท
อืม
ตามท้องตลาด
อืม
อืม
เขาซื้อ อันหลานชายเนี่ยเขาเอาเทียละเจ็ดโลแปดโล
อืม
ต่ออาทิตย์
โลละแปดสิบบาท
แม่อยากเห็นเงินก้อน
แม่นบัดนี้หลานสาวนี่เอามือละโล
อืม อ
มามันืก็เจ็บได้ทุกมือมือละโล
ม จ้ะ
บัดนี้อันหันเขาขายน้ำท้องตลาดก็ได้อยู่เขาก็เจ็บไปเทละสามโลเทละสองโลสองสามมือเขาก็เจ็บสองสามมือเขาก็เจ็บอยู่
ครับผม
ก็เลย นี่แหละก็เลยว่า เฮ็ดไปเบิ้งมันสิได้ซ้ำใดก็เฮ็ดไปเบิ้ง
จ้ะ ให้ลองตลาดใหม่ใหม่เนาะค่ะแม่
ให้ลองตลาดใหม่ๆ
ตลาดใหม่ใหม่อาชีพใหม่แบบว่า มาขอความรู้กับแม่เผื่อผู้ใดอยากได้ อยากได้แบบ อยากทดลองอาชีพ ตั้งแต่แม่ปลูกมานี่สี่เดือน
แม่น
พอใจบ่
ก็พอใจอยู่แรกๆเดือนหนึ่งสองเดือนมันบ่ได้รักษามันเพราะว่ามันร้อนแดดแห้งเปิด
พอใจ อ๋อร้อนแม่นมันกระทบกันไปเบิด
อ่า มันมันมันบ่ได้รักษา
จ้ะ
บัดนี้พอฝนตกเขาจังค่อยมาได้มารักษาเนี่ย
อืม
เนี่ยมันจังค่อยต้นงามก็งามต้นบ่งามก็ไปจังซี่ล่ะ
บ่งามแต่ว่าก็ชื่นดีเดะสดชื่นก็ดีกว่าแล้งเนาะค่ะแม่
คนที่ อืม
ดีกว่าร้อน
แม่น
งามสมบูรณ์แรงพี่น้อง
เนี่ยเอา ศพก็บ่หญ้าเบิดยินลินพอดิน
อืม เก่งคัก มีหน่วยแต่เพิ่นบังใบ เพิ่นบังใบ แต่ว่าถามได้ว่านี่แล้ว บัดนี้ ระยะการเก็บก็สิโดน สิโดนอยู่เนาะแม่เนาะ
ระยะการเจ็บก็โดนอยู่ มันได้เป็นปีเขารักษาได้ก็ได้เป็นปี
โดน อืม
มันก็ขึ้นตามขึ้นลงตามลง
เพิ่นว่ารักษาได้เป็นปีนี่ ในใจนี่ยิ้มบ่ว่าได้แน่นอน
ก็ว่ายิ้มก็ว่าอยากได้เนี่ยนะ
ได้แน่นอนแม่รักษาได้แน่นอนจั่งซี้เนาะค่ะ
รักษาได้เป็นปี
คิดถูกอยู่ที่มาปลูก
แม่น
อืม บัดนี้สมมุติว่า แม่สิแบบแนะนำให้คนมาปลูกว่าจั่งใดดี อยากมาปลูกนำจั่งซี้แหมสมมุติว่าถ้ามาปลูกแล้วมันสิดีกว่าเราเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหรืออาชีพเก่าที่แม่เคยเฮ็ดแนะนำเพิ่นได้บ่ก็เว้าแบบความรู้สึกของแม่นี่ล่ะ
กะ กะกะตอนนี้ก็ก็ว่าคันเจ้าของประสบความสำเร็จก็อยากให้เพิ่นมาปลูกน้ำอยู่ เพราะว่าเจ้าของอยู่นั้นอยู่ระหว่างกำลังเริ่มต้นเนาะ
จ้ะ เริ่มต้นจ้ะ
อ่าถ้ามีบริษัทมารับเอาไปเรียบร้อยหยังก็อยากให้แนะนำเพราะว่าช่วงนี้มันขายตลาดอยู่
อื
อ่า
ม
อ๋อคุณแม่
บริษัทยังบ่ทันได้มารับ
บอกเบอร์โทรพี่น้องเพิ่นเนี่ยถ้าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งคลิปนี้แล้วเพิ่นอยากโทรมาปรึกษาหรืออยากปลูกน้ำหรือว่าอยากมาเบิ่งแปลงสวนครับ
ศูนย์แปดเจ็ด เก้าสี่แปดหกแปดเก้าสาม
บ้าน
อืม
แม่ท้องจันทร์น้ำปลาใสบ้านคึมบง
อำเภอนาเชือก
มันคึมบง
อำเภอนาเชือก
จังหวัดมหาสารคามบ้านเฮา
ครับผม
แนะนำเพื่อผู้ใดแบบว่ายังยังหางานหาแนวเฮ็ดบ่ทันได้ได้เนาะแนะนำอาชีพเนาะค่ะแม่เนาะบอกบุญบอกบุญทางนี้ติดปากว่าบอกบุญต่อกัน เพิ่นได้อาชีพใหม่ๆแม่เฮ็ดแล้วก็พอใจแล้วก็ขอให้ขอให้แม่ขายดีๆพริกดกๆอายุยืนงามปุยลุยคือเจ้าของสวนนี่ล่ะ
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
<laughs> ให้ขายดีๆให้กับหน่วยสมบูรณ์แข็งแรงเนาะค่ะแม่
เออ เอาคลิปนี้ขอขอบุญขอบคุณครับคุณแม่ที่มาให้ความรู้
จ้ะขอบคุณแม่หลาย
จ้า
ๆ เด้อที่มาให้ความรู้
ขอบคุณครับ
จ้า
ลูกหลานขอให้สุขภาพแข็งแรง ขายดีๆหน่วยดกๆ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปเพิ่นยืนกับที่เก็ดหน้าปกเลย
กดไลค์กด
พูดพูดเอาต้นใหญ่ๆพุ่น
อืมกล้องเจ้างามๆถ่ายหน้าปกนะ
แชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่โบตาด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ที่แบบเป็นแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าสร้างอาชีพเนาะพี่น้อง
เอาต้นงาม
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ มันจิหมด